ประชาธิปไตยไม่ใช่แค่การยึดเสียงข้างมาก ใช้สิทธิอย่างเสรีภาพอย่างไร้ขอบเขต ปกป้องสิทธิของตนเองไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น เคารพกฎหมายยอมรับในความคิดเห็นที่แตกต่างแต่ไม่แตกแยก คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมทุกคนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ มีเป้าหมายร่วมกันสร้างสังคมไทยสู่สังคมประชาธิปไตยที่ยั่งยืน เปิดสวิตซ์พลเมืองรุ่นใหม่ ใส่ใจพัฒนาประชาธิปไตย